A little bit you, a little bit I, a little bit 命运的安排， A little bit up, a little bit down, a little bit off，小鹿乱撞。
ก็เราเป็นผู้ชายนะครับ เราไม่ค่อยที่จะมีเวลารักษาหรือว่าบำรุงเหมือนกับผู้หญิงนะครับ การใช้ชีวิตของเราก็ออกกำลังกายท่ามกลางแสงแดดนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำนะครับ ก็ใบหน้าที่หมองคล้ำครับ ก็เลยเดินเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกนี้ครับ เราต้องบอกกันว่าเราอ่ะไม่เคยไม่เคยผ่านมือหมอมาเลยครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เดินเข้ามาปรึกษาหมอนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ได้มาทำฉีดหน้าใสแล้วก็ดริปวิตามินผิวครับผม หลังจากทำไปแล้วครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่าไปทำงานมีแต่เพื่อนทักครับว่าไปทำอะไรมาหน้าถึงใส ผิวทำไมผ่องใสขึ้นนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้มันอยู่ยุคสมัยไหนแล้วครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องการดูแลตัวเองนะครับ แนะนำให้มาปรึกษาหมอก่อนนะครับ เรื่องปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่เนี่ยเขาบอกว่าคุยกันได้ครับ อย่าเพิ่งลังเลครับ ตัดสินใจมาเลยปรึกษาหมอได้ครับที่ Amory Clinic ครับ